เข้าใจนะ เอไอวีเอ้ย คน บ้านเราตรงนี้เลย เอส อะไร สมาคมอ่ะเอ๊ะ
รอรอเปิด
นั่งไปเถอะนั่งเลยนะ พี่ก็เพิ่งมาจาก เชียงรายอ่ะแล้วพวกกันเนี่ย เปเปอร์ก็อยู่ที่ไหน
เขาเขาอาจารย์ไม่เอาไม่กินไม่โอ้อาจารย์ชอบ อาจารย์ชอบมากเลยอาจารย์ชอบมากเลยอาจารย์
ไม่เอาไม่เอาเอาคืนไปเลย
อาจารย์อย่าอาจารย์อย่าไปพูดคำนั้นคนให้เขาไม่ชอบ คนให้เขาเดี๋ยวเคือง
ไว้ท้ายรถอาจารย์เดี๋ยวผมป้อนให้
โอ้ยอย่างนี้มันต้องกินเดียวแค่นี่เปิดหวานลงต่างแก้วเองโอ้ยโอ้โห
อาจารย์นู่นนู่นนู่นจานนายก
เมาเมาแล้วจริงๆเมาแล้วจริงๆ ถ่ายไม่ค่อยเห็นแล้วทำไมอ่ะเลือตาเราไม่เห็น ใช่
ใช้ได้ทั้ง
ใช่ไข่ดำเราถ่ายไม่มองไม่เห็นนะยิ้มก็เห็นฟันอย่างเดียว
นี่พี่ดูดูดูไปไหน อ้าวไม่มีรถไปรับเหรอดี
อะไรมีดีอ่ะ
นายดียูเอ็ก ดียูเอ็ก กล้อง โบกมือบ๊ายบายนายจะเก็บหลักฐานว่าเมาหรือไม่เมา
ดิ
พี่วินิจก็ถือไว้
อาจารย์ชอบมากแล้วอาจารย์ ใจเขาใช่ไหม
อดีตผมรู้อดีตผมเคยกินแล้ว เลิกแล้ว
ว่าว่าจะแวบเข้าไปที่บ้านหลายครั้งเลยไม่ได้เข้าไปสักที แข็งแรงดีนะตอนนี้ เอานั่งกันนั่งกัน
ครับพี่นายเอวีพีสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
เขาเปิดที่บ้านเขาเสียเลย เอาเลยมาปุ๊บ มาปุ๊บ พ่ออย่างนี้งัดเดียวถึงป้าโน้นเลย